เฮ้ย เพื่อนวันนี้ทำยังไงดีกันเนี่ย ฉันไม่รู้ดิแล้วคิดว่านายทำอะไรอ่ะ ฉันก็เบื่อนะ ได้ยินเสียงอะไรบ้างไหม ใช่ เสียงมันเหมือนคนกำลังยิงเลเซอร์อะไรสักอย่างอ่ะ จริง คนบ้าที่ไหนจะยิงเลเซอร์กันน่ะ นี่นายรู้ข่าวอะไรบ้างไหม ข่าวอะไร ข่าวเรื่องช่องนี้นะสิ ช่องอะไรฮะ ช่อง SCGGGEarthTVHD ได้รู้จักไหม โอ้ ช่องนั้นเองเหรอ ฉันรู้จักสิ ทำไมอ่ะ วันนี้ผู้ติดตามไม่ค่อยขึ้นเลยแบบไม่ค่อยดี ยอดวิวที่เราลงคลิปไปไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย ยอดวิวก็น้อยอีกต่างหากตั้ง 222 คนน่ะ อ๋อ 222 คน โอ้โห มันก็เยอะแล้ว ทำไมเหรอ มันได้คิดอย่างนี้อย่างนี้เหรอ แต่ที่เราทำแบบเนี้ยให้มันผู้ติดตามเยอะนะเฟ้ย จริงๆนะ ทำไมรู้สึกมันเสียงมันแปลกๆอ่ะ เฮ้ย มันมา เฮ้ย ตก และนี่นายตกใจอะไรกันอ่ะ ไม่รู้ โอ้โห โอ้โห โอ้ย อะไรเนี่ย ใครยิงฉัน ดูข้างหลังนายก่อนสิ ข้างหลังเหรอ ได้ ฉันรู้สึกมัน โอ้โห โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โห อ๋อ ยิงหน้าฉันอ่ะ ดีนะยังไม่ตายสินะ โอ้โอ้โอ้ย เจ็บ เจ็บ โอ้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 ยตาย โอ้ยตาย โอ้ยตาย อ้าว ทำไมยิงหน้าฉันด้วย อ้า โอ้โห โอ้โห โอ้ย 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 หยุด หยุด แกเป็นใคร ยิงฉันทำไม เอ้ย เฮ้ย หยุด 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 สายฉันมีปัญหาจริงๆ โทษที เฮ้ย หยุด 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 ฉันบอกให้หยุด รำคาญ อ้าวโหย สวัสดีชาวโลก ฉันมาจากมิติอื่น เพราะว่าฉันจะมาที่นี่เพื่อแก้แค้น ฉันมาจากมิติอื่นนะเฟ้ย เฮ้ย นายหยุดยิงก่อน พวกฉันไม่ไหวแล้ว หยุดยิง เฮ้ย ฉันบอกให้หยุด ไม่หยุดเว้ย เออ สะใจจริงๆเว้ย ต่อไปนี้ พวกฉันก็จะยึดครองโลกใบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมเพื่อนเราเป็นอย่างนี้ดูสิ โอ้โห ตายแล้ว ทำไมใครฆ่าเพื่อนเรา ใช่ใช่เราเพิ่งกลับมานะ โอ้ยขาอ่อน โอ้ย ดูดิ ดูร่างกายพวกมันดิ โอ้โห เราไม่ได้ เราไม่ได้ เฮ้ย ใครฆ่าพวกมันเนี่ย ใครฆ่าเพื่อนเรา ฉันไม่รู้ เจอก็ต้องอยากรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนทำอ่ะ ฉันต้องมีคน สักคนหนึ่งที่ ทำแน่นอน ฉันอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำ จริงๆ จริงๆนะ แล้วใครทำแบบนี้กัน ดูสิ นายไม่สังเกตเหรอ ดูเพื่อนเราสิ ดูลักษณะแล้ว น่าจะโดนยิงเลเซอร์มามั้ง เลเซอร์เหรอ ใช่ เลเซอร์มันร้ายกาจมาก แล้วทำยังไงกับเพื่อนเราดีเนี่ย เราต้องไปส่งที่โรงพยาบาลน่ะ เออ ใช่ใช่โรงพยาบาล โรงพยาบาลที่ไหน เราไม่มีโรงพยาบาลในเกมนี้นะ จริงๆ จริงๆแล้วในเกมนี้ไม่มี รถพยาบาลหรอก จริงๆนะ เออ จริงๆ แล้วจะเอารถที่ไหนมารับพวกเขาเนี่ย ไม่ต้องห่วง ฉันมีแผนสำรอง ดูนะ นี่คุณลุงครับ อย่าลืมฝากเพื่อนพวกผม ไปที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับ แต่ เกมนี้ไม่มีโรงพยาบาลนะได้ไหมนะครับคุณลุง เดี๋ยวคุณลุงที่ไหนไม่มีคนขับสักหน่อย ก็จริงมันเอาตัวละครเข้าใน รถไม่ได้นี่ แล้วให้ฉันทำยังไงเนี่ย ไม่ต้องห่วง ฉันมีชีวิต เดี๋ยวฉันนำพาเพื่อนของแกไปส่งโรงพยาบาลเอง เจอกันนะ บ๊ายบาย ฝาก เนื้อ งั้นฝากตัวด้วยนะครับ เฮ้ย ฉันอยากรู้จริงๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวทำไมรถกลับมา โอ้ เราควรทำยังไงดีอ่ะ ไม่อย่างนี้ ไม่งั้นต่อไม่เป็น ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไป ไม่งั้นทุกคนโลกใบนี้ก็จะตายกันหมดนะสิ ฉันมีวิธีอยู่ คือเราต้องจับตาดูให้ได้ว่าใครเป็นคนทำ เอ้ย วิธีแบบนี้ก็ได้ผลนะ จริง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  เอาเป็นว่างั้นรอ คืนนี้ดีกว่า เดี๋ยวก็ใกล้มืดแล้ว ฉันว่าวิธีแบบนี้ของนายก็สุดยอดนะ จริงๆแล้วเราไปรอดูคืนนี้กันเลยดีกว่า งั้นครั้งนี้แหละเราจะจับตาดูว่าใครเป็นคนทำ แต่มันไม่ใช่ของ มันไม่ใช่โลกของเรานะของ เราด้วยอ่ะไม่รู้มาจากมิติไหน จริง เดี๋ยวฉันจะจับตาดูให้ดู เดี๋ยวโทษทีโทษทีมีปัญหา ฉันจะจับตาดูว่าเราฝีมือไหนเป็นคนทำรอดูสองคนพวกนั้นดิ มันกำลังคุยกันอยู่ โหตายแล้ว เฮ้ยสโนว์แมนแกตายได้ไงเดี๋ยว เป็นเพราะอยู่เวลา แน่เลย เฮ้ยข้าวโพดนายแล้วเราจะทำยังไงดี เออจริงด้วยจริงด้วยแล้วเราจะทำอะไรต่อ เข้าใจไหม เฮ้ย ฉันทำงานไม่ค่อยดีอ่ะ แต่เป็นเพื่อนฉันนะ แล้วเราจะควรจะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ยน่าเบื่อ เดี๋ยวถ้าจบงานนี้เดี๋ยวฉันจะเลี้ยง เดี๋ยวฉันจะ เลี้ยง เลี้ยงเหล้าแกดีไหม เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง เลี้ยงเหรอได้เลยได้เลยได้เลย ขอบใจ จบไอ้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเอ้ยเฮ้ยหยุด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  นี่เอ้ยเอ้ยนายเป็นอะไรมั้งไหมไม่เป็นมั้งโอ้โหโอ้โห เพื่อนช่วยด้วยฉันโดนยิงเลเซอร์ไปจากไหนไม่รู้ เดี๋ยวแล้วฉันทำยังไงโอ้ยโดนด้วย โอ้โห เฮ้ยไม่นะเพื่อนเพื่อนไม่ ไม่นะเพื่อนฉัน เฮ้ย เดี๋ยวฉันมาแล้วว้าฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ ที่มันฆ่าเพื่อนเรามันเป็นฝีมือไอเกมมิติอื่นนี่เองเหรอ มันหมายความว่ายังไงเนี่ย ไม่รู้อ่ะมันยังจะฆ่าเราก็ได้นะ ถือว่าโชคดีเรายังอยู่ในนี้อ่ะถ้าเกิดไม่มีอยู่ในนี้คงอ้าวเฮ้ย แก นายโดนได้ยังไง ฉันจะไม่รู้เหรอ อ๋อโอ้โห ฉันว่านายอันตรายมากเลย โอเคฉันฟื้นฟูไปแล้วฮะ เฮ้ยดูดิมันกำลังทำอะไร ดูดิกำลังทำอะไรก็อีกแล้ว ทำยังไงดีทำยังไงดี จะทำยังไงโอ้ย เอาเพราะงั้นอยู่เฉยๆโอ้ เอ้ยฮ่าฮ่าบอกแกตายซะตายตาย สวัสดีพวกเอ้ยแต่ ตายซะก่อน อึ๊บอึ๊บอ้าวโหตายแล้ว เฮ้ยนี่แกเป็นใคร นะ สวัสดีชาวโลก ฉันชื่อลีโป้กรีน และฉันมาจากมิติอื่น ฮ่าฮ่าแล้วแกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ ฉันก็จะมายึดโลกยังไงล่ะไอ้พวกโง่ฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยเดี๋ยวนะ พวกแกจะไปยึดโลกใบนี้ของฉันไม่ได้นะ ถ้าแกอยู่โลกไหนแกก็กลับโลกนั้นไปซะ อย่างนั้นเหรอ ฉันไม่มีทางหรอกเว้ย ฉันมันเป็นโลกใบของฉันแล้วว้าฮะแล้วเพื่อนแกหายไปไหน เพื่อนฉัน ทิ้งฉันไปแล้ว ฉันจะไม่ยอมให้ใคร ทิ้งฉันอีก ฉันจะทำลายโลกใบนี้ โอ้ยตาย อะไร พวกแกตายซะ นี่เอาเลเซอร์ฉันไปกิน เฮ้ย โอ้โหยิงเต็มตา เออเฮ้อ อ้าวนั่นมายิงหน้าฉันด้วย หลบไปเล็กหลบไป ไปเลยอุ๊บอุ๊บ เฮ้ยขอโทษทีเพื่อน เป็นอะไรไป ไปเป็นมังดูเออ เออเฮ้อ โอ้ยหยุดยิงหน้าฉันได้แล้ว ใครมองหน้าฉันก็จะโดนอย่างนี้แหละ เพื่อนหลีกไป เพื่อนหลีกไปอุ้ย ด้านนอนดีกว่า หลบให้เพื่อนหลีกเสียงหลีกเสียง เอ้ย เออ ได้ทำแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้โห โอ้ เฮ้ย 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 หยุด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 ฉันบอกให้หยุด เฮ้ย โอ้โห ฉันไหว ฉันไหวอยู่ ฉันว่าสภาพแกไม่ไหวแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ทำไมแกพูดอย่างนี้ทำไม เฮ้ย โทรศัพท์ไม่ได้เรื่องจริงๆ สายชาร์จนี่มัน ขอโทษนะครับท่านผู้ชม มีผิดพลาดนิดหน่อย ไหลลงไป เออ เออ ไม่ไหวเลย หยุดเดี๋ยวนี้ ดีค่ะ ค่ะ ยิง เอาไปเลย เอาไปเลย เออ ไม่ไหวแล้ว เออ ไม่นะเพื่อนฉัน ฉันไม่นะ ไม่นะ ฉัน เฮ้ย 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 อะไรเนี่ยหัวติด มาเลยเจ้าปีศาจ อื้อหือ อีฉัน นี่แน่ นี่แน่ สู้กับฉันเหรอ สู้กับฉันเหรอ ฮะ สู้กับฉันเหรอ นี่แน่ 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 หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้หยุด โอ้ย ยอมแพ้แล้วสินะ แกไม่มีทางชนะฉันได้หรอก ฉันมีเตตาเลเซอร์ร้ายกาจที่สุดในโลก ยันเหรอ นี่เดี๋ยวต่อยเลย ต่อย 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 นี่ เฮ้ย หยุด แกทำ โอ้เจ็บ แกทำอะไรของแกเนี่ย จะตายแล้วสิ ฆ่ามัน ฆ่ามัน เฮ้ย นี่แก แกมาจากโลกมิติไหนได้ทำไมแกต้องทำเพื่อฉันแบบนี้ ฉันก็จะบอกเองก็ได้นะ คืองี้นะ มันเป็นเพราะเพื่อนฉัน เพื่อนฉันหักหลังฉัน มันไม่ชอบฉันล่ะ ฉันก็ต้องมาออกไล่ล่าอย่างนี้แหละ ฉัน ไปเจอ อะไรไม่รู้ที่มันสามารถข้ามมิติได้คิดฉันต้องมาอยู่เกมนี้อะ ฉันก็ต้องไม่อยากฆ่าใครหรอก มันเป็น ความแค้นของฉัน ที่ทำกับฉัน และตอนที่ฉันอยู่โลกของฉันอะไม่มีใครชอบฉันเลย และฉันต้องไปจัดการเลยฉัน แก้แค้นยังไงล่ะ เออ อย่างนี้เอง แล้วทำไม แกถึงทำลายทุกคนโลกใบนี้อ่ะนี่มันโลกของฉันนะ คืออย่างนี้นะ ฉัน จะไม่อยากทำลายใคร และฉันก็ขอโทษ ด้วยที่ฉันทำแบบนี้ ฉันแค่อยากมีเพื่อนเท่านั้นเองฉันอยากคืนดีกับเพื่อน คืนดีกับเพื่อน อ๋อไม่มีปัญหา เฮ้ย ปีโป้กรีน นี่แกชื่อ โลปีกรีนเหรอ โลปีออเรนจ์แกมาทำอะไรที่นี่เหรอ ฉันแค่จะมาขอโทษนาย ที่ฉัน ทำแบบนี้กับนาย แล้วแกออกมาอะไรที่แล้วแกอยู่ที่นี่ได้ยังไงฮะ ฉัน อยู่นี่ยังไงไม่รู้อะแต่ฉันหาทางกลับโลกของตัวเองไม่ได้นะสิ อ๋อฉันก็ยังกลับโลกของตัวเองไม่ได้เหมือนกัน ฉันกำลังตามหานายจนทั่วแล้วอ่ะ แล้วทำไมแกทำร้ายเขาทำไม ก็มันไม่มีใครอยากคุยกับฉัน ฉันก็เลยทำร้ายเขานะสิ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอาเป็นว่างั้นคืนดีกันนะ คืนดีเหรอ ใช่มางั้นเรามาคืนดีกันเถอะ ขอบใจมากนะ โลปีออเรนจ์ไม่เป็นไรหรอกโลปีกรีน ตกลงเดี๋ยวนะตกลงชื่ออะไรกันอะ ขอบใจมากนะ เพื่อนไอ้เหล็กคนนั้นน่ะ ขอบใจที่หาเพื่อนของฉันเจอนะ และฉันก็ไม่อยากทำร้ายนาย ฉันก็แค่จะมาขอบคุณนะ ไป ลิปปี นาย ขอบคุณมากนะ ฉันไม่อยากทำร้ายใคร แต่ฉันจะแค่ อยากทำร้ายคนเพราะฉันอยาก มีคืน อยากคุยกับฉันเท่านั้นเอง ไม่มีปัญหาหรอก ถ้านายอยากมีเรื่องอะไรแกก็บอกคุยกันดีๆก่อนก็ได้ ขอบใจมากนะ ไป งั้นเรากลับไปเถอะ ลาก่อนนะ เจอกันใหม่ โอเค อุ้ย อุ้ย ไม่เป็นไร งั้นลาก่อน โชคดี บ๊ายบาย ฉันคิดถึงความทรงจำของนายลาก่อน เฮ้ย ทำให้โลกใบนี้ก็จบสักทีหนึ่ง เฮ้ย ลืมไป แล้วเพื่อฉัน กลับมาเป็นปกติ เอ้า พวกนาย กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วใช่ไหม ใช่ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะแอปเปิ้ล กล้วย แล้วก็กลับไปเหมือนเดิมเหรอ ใช่แล้ว โอ้ย ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ฉันนึกว่าพวกแกกลับมาจากโรงพยาบาลจริงๆ ไม่เป็นไร งั้นเอาเป็นว่าเรากลับบ้านกันดีกว่า เหนื่อยแล้วอ่ะ จริงจริงจริง งั้นเอาเป็นว่างั้นพวกเราไปหาอะไรกินดีไหม เฮ้ย ได้จริงดีจริง ดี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 งั้น แล้วมัวรออะไรอยู่ล่ะ งั้นพวกเราไปกันเลย งั้นพวกเราไปกันเลย ไปไปไปกินอาหารเร็วๆ ไปกินเลย โอเค งั้นพวกเรา
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?